ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนบนค่ะ ค่ะนบนนี่เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะสามคนเนาะค่ะ เพิ่นก็สู้กันเนาะค่ะเรื่องเลขค่ะ ค่ะความฝันของนบนสิเป็นจังได เพิ่นจะให้แนวทางเขาจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะถ้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนบนพร้อมๆกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะณบุญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันต่องวดของณบุญเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจังไดก็ให้ณบุญเพิ่นเว้าสู่ฟังค่ะ ฝันว่าจังไดคะณบุญ
ฝันมาย่างลงไปห้วย นี่ไปสะพานเนี่ยว่าสิไปเบิ่งน้ำไปเห็นเด็กน้อยสามคนนี่แล้วก็ไผ่
ค่ะ
มันหันหัวจุ่มกัน มันคุยกันเรื่องเลขออกนี่นะ โอ้มีเด็กน้อยสามคนมันว่าหมอที่แรกมันว่า หมอหันหลังมาใส่นะ โอ้ยเลขออกงามเนาะออก20มันว่า
อืมมันว่า
เออ
ออก20มันว่า
ออก20มันว่า
อ๋อ มันคุยกันในความฝันนั่น
เออ มันโสนั่งโสกันนะหัวจุ่มกันอยู่สามคน
ค่ะ
มันหมอที่สองกูว่างวดหน้าต้อง40มันว่า
อื
หมอที่สองนั่น
ม
เป็นเด็กน้อยผู้ชายทั้งเบิดบ่ณ
ค่ะ
เออเด็กน้อยผู้ชายคือจังมันสิไปอาบน้ำนี่ล่ะ
บุญ ค่ะ
บัดนี้หมอหันหน้าเข้ามา กูว่า50ว่าซั่น
อ๋อ เพิ่นสามคน
เออสามคนน่ะ
เป็นผู้ชายเบิดแม่นบ่
ผู้ชายเบิด หัวเพียกันจะปัดเลยยังว่าเพียงนี่นะ
อืม ค่ะ
เพียงเอิกนี่
กำลังเป็นเด็กน้อย
เออ
กำลังสิเข้า
รุ่น 10กว่าปีนี่ล่ะ
วัยรุ่นนี่เนาะกำลังห้าวเล่นน้ำเล่นหยังนี่บ่ณบุญ แต่ว่า
แม่นป.4 ป.5นะ
ค่ะ
ค่ะ
คุ้นหน้าคุ้นตาบ่ณบุญเด็กน้อยม่วนน่ะ
เพียงเอิก บ่เห็นหน้ามันซ้ำมันหันหลังใส่
หรือว่าพวกมาขายเอียนบ่
บ่แม่น พวกใครเอียนมาทางพี่
อืมเที่ยว
ตัวนี้มันอยู่วางพี่
เที่ยวนั้นก็ฝันว่าเขามาขายเอียนเนาะ
ตัวนี้มันย่างมันหนี
คนละพวกแม่นบ่
ตัวนี้อยู่พี่อยู่เทิง
อืม
อยู่ชื่อ
คนละคนเนาะ
นายยายสอน
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ไผนั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้เลยแอกนั่นเพิ่นว่าเลขออก20
เออหมอแรกว่าออก20
บาดนี้ ผู้ที่สองนั่นว่างวดนี้40
งวดหน้ากูว่า40เห็นว่า หมอที่สามว่ากูว่า50มา
อืม เพิ่นทายกัน
จังไดก็ 40หมอที่สองตอบอีก
ย้ำอีก
ย้ำอีก บัดหมอที่แรกบ่ว่าเลยมันว่า20มาก็เลยย่างผ่านไปกำลังงวกหน้ามาว่าสิว่ามันบ่แม่น20นี่หำกำลังว่าสิว่ามันออก21ว่าสิว่า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
บาดก็ได้เห็นแต่หลังมันไวไวไวมันพากันไปมันสิพากันไปอาบน้ำมันแก้เสื้อเห็นแต่แน่มันเป็นยางลงไปทางสะพานแน่เห็นแต่หลังมันก็ย่างกายไปเรื่อยเลยบ่ได้เว้านมัน
ค่ะ อืม
มันบ่แม่น20เนี่ยหำมันออก21ว่าสิว่า
ก็เลยบอกเพิ่นว่า21
บ่ได้บอกซ้ำนี่ว่างวกไปเห็นแต่มันย่าง
ว่าสิไปย้อนแย้งความเว้าของเด็กน้อยผู้แรกนั่นว่าเลขนั้นบ่ได้ออก20เด้มันออก21
ว่าสิบอกมันนะ
ค่ะหันกลับไปบัดมันพากันย่างหนีล่ะ
เห็นแต่มัน เห็นแต่หัวเปียกกันปัดลงสิลงไปเล่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ตัวเลขนะบนสิว่าตัวใดคะงวดนี้
บ้าอันหมอที่สองเนี่ยขึ้นมักหมอที่สอง
มัก40
คือมักหมอที่สองมันย่ำตัวอันนี้ หมอที่แรกจะสิให้
อืมแต่ว่าอันรู้จักหน้าเพิ่นบ่เด็กน้อยนะ บ่แม่นคนเด็กน้อยบ้านนี้แม่นบ่
คือจังบ่แม่นบาดนี้คือใส่ชุดนักเรียนจังไดดอก
เป็นชุดนักเรียนพร้อม
นักเรียนอันที่กากีแบบนี้ล่ะ
อืมค่ะ
อันแต่ว่าผมก็จะผมบ่ตัด
ผมยาว
ก็จะผมเพียง จังซี่
อ๋อค่ะ
แต่มันข้างหลังนี่จังหน่อยพี่
ค่ะอันนี้แนวทางนะบนนี่นะบนสิให้ตัวใดคะ
มัก40
40 50นั่นเอานำบ่นะบน
บ่ทันขึ้นมาก
เอาตัวเดียวนี่บ่
บ้านนี้ หูมาอันขึ้นมาจังบ่เช้าก็ย่างลงไปหั่นไปเจียมเสียงย่างย่าง นี่ตัวมันก็ฝันเห็นมื้อคืนนี่ว่า
อ๋อ
ไปเบิ่งหวกมันก็ไผน่ะนี่นะมันก็ฝันเห็นว่ะ
ก็ไปเบิ่งก็เห็นหม้องฝันเห็นอยู่
ไปเบิ่ง เพราะว่ามันมีกอไผ่มันเป็นจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนมันเป็นไปมันก็มีทางเข้าไป ตัวโป่งโล่งอยู่ข้างใน
อืม
เหมือนเป็นทางคนเขาไปนั่งในหันจั่งซั้นบ่
ไปใส่เบ็ดก็
นะบน
ถ้ามันอันฝนตกก็เขาไปหั่นแล้วล่ะเอาผ้ายางกั้งไว้
อืม
เป็นมุ้งเป็น
เออมันก็มีหม้องนั่งนั่งได้3-4คนนี่ล่ะ
ที่หลบฝน อ๋อ
มันทางนี้ก็กอไผ่เนาะ
ค่ะ
ทางนี้ก็ห้วยมันเขาถามกกบ่ผ่านทางนี้ก็กอไผ่ ทางนี้ก็กอไผ่บาดกอไผ่มันตาย
เพิ่นโกงลง
บ่มันสิเป็นตัวโป่งเข้าไปบังเบิดทางนั้นก็กอเตย
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นคือถ้ำเป็นคือโพรงจั่งซี้แต่ว่าเป็นกอไผ่อ้อมไว้
กอไผ่อ้อมไว้บาดทางน้ำมันกกแสงที่มันไปเขตปั่นลง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ซ่องสอดเถียงยายสอนพอดี
มัน ค่ะ
ค่ะ
น้าบนว่างวดนี้เอาแต่40นี่บ่
มักซื่อๆ
บ่กันไว้แหน่บ่น้าบน50นี่
บ่ขึ้นมัก50
อืมแต่ว่าน่ะบนบ่คิดมักเนาะ
มักแรงก็ 40
อืม มัก
ถ้าให้ตีนอกเหนือจากตัวเลขที่เด็กน้อยคุยกันนี่มีบ่น้าบน
แต่อัน ถ้าสิแปลเป็นหลายอย่างมันก็สิ31นั่นตั่ว
มัก 31
31
31ตัวเด็กน้อย3คน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าแอดเองก็ให้ท่านผู้ชมกันไว้นำแหน่เนาะ50เพราะว่าเพิ่นมีผู้หนึ่งย้อนแย้งอยู่เนาะแต่ว่าผู้40นี่เพิ่นก็ยังบ่ยอมของเพิ่นอยู่
ค่ะ
ย่ำหมอ
เพิ่นยังมั่นใจของเพิ่นอยู่ น้าบนก็เลยว่ามัก40นี่ล่ะแรงเนาะน้าบนเนาะ
หมอที่แรกว่าควบเดียวซั่นเด้ ว่าเลขออกงามเนาะออก20หมอว่า
ค่ะ
แค่นั้นล่ะ
ค่ะ
หมอก็บ่ได้เว้ากับหมู่เลย ตอนนี้แต่สองคนเถียงกันไป
ค่ะความฝันของนาบนมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่ บ่มีแต่ว่าบัดตื่นหูเมื่อขึ้นมายามมื้อเช้าลงไปเบิ่งนี่ล่ะหม้องฝันเห็นว่า
ค่ะ อืม
ยังจำได้อยู่เด้
ค่ะ ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะ ในรับชมรับฟังนำกันค่ะ ค่ะขอบคุณนาบนหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของนาบนค่ะ ค่ะนาบนนี่เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ ที่คุยกันเรื่องเลขออกเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะเพิ่นก็เน้น40ค่ะเพิ่นกันไว้31 50ค่ะ วันที่1สิงหาคมพศ2567ค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของนาบนค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ไสก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ